ละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Hearthstone ในโหมด Battlegrounds ครับผม เอาละในครั้งนี้นะ เรามาลุ้นกันไปพร้อมกันเลยนะว่าผมเนี่ยจะสามารถสร้างการเล่นออกมาได้ดีขนาดไหน จะเจ๋งหรือจะเจ๊งมาดูกันครับ ผมเสียงเพิ่มเสียงสักกึกไหมเพิ่มเสียงสักกึกแล้วกันนี่หนึ่งกึก จัดไป เกมนี้มีควิลบอลโจรเออวิญญาณธาตุโจรสลัดเมอร์ล็อกแล้วก็เครื่องจักรนะ มี mill hound Mana Storm แล้วก็ ผมว่า mill hound น่าจะดีนะในด่านเนี้ยเพราะว่ามันมีทั้งควิลบอลมันมีทั้งวิญญาณธาตุแล้วก็โจรสลัด มันมีหลายๆอันที่แบบว่า เล่น mill hound แล้วรู้สึกคุ้มค่าในการใช้เงินเนี่ยหนึ่งมีโจรสลัดทำให้เราสามารถซื้อ โจรสลัดตัวหนึ่งที่เวลาขายแล้วเราได้เงินสามอ่ะ ถ้าเจอตัวนั้นคือเงินฟรีมันก็แบบดีเลยไง ได้เงินฟรีหนึ่งก้อนอย่างเงี้ย มาขาวขาว ขาวขาวมา แต่เกมนี้ไม่มีสัตว์ผมอยากลองคอมโบกบกระโดดเหลือเกิน ไม่มีนะ
ใช้กลยุทธ์ไหนดีเพื่อน
โอ้ยได้ตัวดีซะด้วยสิ มาเล่นได้สองอย่าง ผมขายลูกมันหลอกไปดีกว่า ฮึบ ขายลูกมันหลอกไป แล้วผมเล่นเจ้านี่ไหม อืม แบบไม่มีแพ้ต้นเกมไม่มี
จะเก็บมันไว้สำหรับคราวหน้านะ
ไม่มีจริงๆตาหน้าหยิบมาสองตัวอ้าว
อย่าบอกใครนะข้าเชียร์เจ้าอยู่
มันเชียร์เราอยู่อีกแล้วครับ ไม่มีทางอะถึงแม้มันจะเชียร์ผมผมก็ไม่มีทางแพ้เออ ถ้าผมเล่น ต้นเกมมาผมมีสองสามกับสามสองแล้วผมยังแพ้นะผมจะรู้สึกแบบ เอาจริงดิ เออ
เมื่อกี้สุดยอดเลย
เอาเจ้านี้มา
ดันต่อไปนะ
เอาเจ้านี้มา โยนเจ้านี่ปึ๊บ
จะกวาดให้เรียบ
อัปเกรด บ้าเจ้านี่เป็นสี่สาม อ่าโอเค เมื่อหลอกเราครับตาหน้าเราอัพดาวแล้วก็หยิบได้ตัวหนึ่ง ถือว่าเริ่มมาก็ก็ดีแล้วอ่ะ เป็นเป็นผมจะไม่ฟรีแล้วครั้งนี้เพราะว่าผมอยากได้เจ้านี่ไง เพราะว่าถ้าเราได้มาในตาที่ตาสองอันเนี้ยเราลดใช่ไหมตาหน้าเราอัพดาวเราก็ไปต่อได้ แล้วผมอยากเจอมันอีกทีหนึ่ง ผมอยากเจอมันอีกทีหนึ่ง อืม อยากเจอมันอีกทีนึง นี่แน่ ขาวๆต้นเกมมาแบบมันชนะบอร์ดแน่ๆ เพราะจำนวนมันได้เยอะไง
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
ผมบอกแล้วมันมีแต่ตัวที่แบบว่าดีๆทั้งนั้นเลย มันสามารถที่จะ มันสามารถที่จะแบบ เพิ่ม เขาเรียกว่าอะไร มันมีแต่ตัวที่สามารถเล่นและขาย เล่นและขายได้ครับ จริงๆ ถ้าผมเล่นวิญญาณธาตุตัวเนี้ย มันก็ขายได้ เล่นอันนี้ มันก็ขายได้ มันเอาของ เอามันเอาบัตรเจมมาได้ไง <laughs> โดยใช้เงินแบบคุ้มค่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาสองดาวในตาหน้ากันดีกว่า
ตั้งแต่ร้านอารันถูกพังยับข้าก็รับงานฟรีแลนซ์มาตลอด
อือฮึ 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 ตอนนี้ผมมีอยู่สองคู่
อย่าบอกใครนะข้าเชียร์เจ้า
และบ๊อบก็เชียร์ผมอยู่ด้วย เจอลิชคิง ดูว่าเขาจะเป็นตัวเข้มๆเปล่า ไม่ได้เข้มขนาดนั้นครับ ตัวเนี้ยที่แบบ โอเคเลยอะที่ผมอยากได้ไง อือฮึ ชนะอยู่แล้วอะไม่มีแพ้เลย คู่ต่อสู้ได้บลัดเจมไปเม็ดนึง
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
เนี่ยไร หลังจากที่เล่นมอลอก มอบพลังชีวิตหนึ่งให้กับมอลอกฝ่ายเราเองสองตัว เล่นเจ้านี่กัน เจ้านี่มันจะช่วยทำให้เรา refresh แบบฟรีไง แล้วไงอะเงินมันก็เยอะอะ จะ refresh ตอนนี้จริงๆอยากอัพดาวมากเลยอะ อืมผมอยากอัพดาวมากเลยแต่ว่าเจอกับเจ้านี่มันก็น่ากลัวแต่อัพดาวไปก็ได้เปรียบอยู่นะ แต่ก็ไม่อยากทำอะ refresh ก็ได้ หาสองดาวดีๆเร็ว ไม่ทันแล้วอะผมรีบจริงๆอะมันต้องมีออเดอร์กับเจ้าเนี่ย
แล้วทำต่อไปนะเพื่อน
แต่ มันไม่ทันไงและตำแหน่งก็เน่าด้วย ถือว่าผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยอะนะ ตีปลาเยี่ยม บัฟแค่กระล็อกกระแลกแค่นี้เสร็จเรา แล้วเจ้านี่ไม่ได้ใช้ด้วย <laughs> เฮ้ยเกาหัวเลย โดนความกระตุกเล็กน้อยเล่นงานนะ ทำให้คำนวณผิดพลาดในการซื้อในการเล่นไปเยอะมาก
เมื่อกี้สุดยอดเลยกดดันต่อไปนะ
ผมขายเจ้านี่ไปดีกว่า ผมว่า Blood Gem ไม่น่าจะได้ใช้ฮะ
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน
และเจ้านี่แหละที่ผมบอกว่าดี
เอาทองไปนะ
เพราะมันได้เงินไง แล้วผมว่าจะเอาเจ้านี่มาด้วย เดี๋ยว ไม่งั้นมันต้องขายสองตัวไม่ค่อยคุ้มเลย ได้แหละ
ลอยใจให้ว่า
ขายไป ไม่สนใจละ เหมือนเทรดนิดหน่อยอ่ะ
ข้าจะกวาดให้เรียบ
โชคเข้าข้างข้าอีกแล้ว
ตาหน้าเราอัพดาวได้ด้วย ถ้ามัน refresh มาเป็นตัวที่สามารถรวมทองได้เลยก็ดีเหมือนกันนะ เพราะผมอัพดาวเป็นสี่หาห้าดาว ถ้าหาห้าดาวไวๆตั้งแต่แรกๆได้นี่ก็ก็ดีเหมือนกัน จะเล่นสายอะไรผมยังคิดไม่ออกเลย หนึ่งอ่ะไม่อยากเล่น Murloc อ่ะ ในใน patch นี้ผมรู้สึกว่า
ทุกคนเล็งเล่นงานเจ้าอยู่
Murloc มันมันมัน weak ลงไปเยอะอ่ะ
ระวังตัวนะ
มันถูก มันถูกแบบ ทำให้ อ่อนลงเยอะอ่ะ <laughs> ผมเลยไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่เลย กลับกลายเป็นว่าอย่างอื่นอ่ะเก่งขึ้นแบบมากๆเลย แต่ Murloc ไม่ใช่ Murloc ถูกทำให้ด้อยลง คือเขาตีดีฮะ <coughs> เลยเสมอกันเลย เขาตีดี
ยินดีต้อนรับกลับมา
ไอ้ยะรวมทองได้
ข้างนอกเป็นไงบ้าง
<coughs> ขายเจ้านี่ไง หยิบมา เล่นลงไปก่อนแล้วกัน เผื่อมันมีแบบ combo อะไรไร้สาระ แต่มันไม่มีหรอก เราก็รวมทอง Murloc ไป
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุด แต่มันสู้เต็มที่แน่
เรามาดูว่าห้าดาวเราได้อะไรนะ ได้ Murloc โอ้ได้รับโล่ศักดิ์สิทธิ์หลังจากที่ minion ตัวอื่นเสียโล่ศักดิ์สิทธิ์ โจรสลัด กับตันฮอกก้าซ้ายมือก็ดีนะ ดีหมดเลยครับ เอาจริง ดีหมดเลยอะแต่ถ้าจะมองบอร์ดเรานะตอนนี้นี่ Murloc มันดีที่สุดไง แต่ตัวอื่นก็ดีเยี่ยมเลยครับ แต่เอาจงเอา Murloc มา ช่างมาละ มันทำให้บอร์ดเรามันแข็งแกร่งโดยรวมมากขึ้นเยอะไง อืม ถือว่าถือว่าพัฒนาไปเยอะมาก และตาหน้าผมก็กดอัพดาวได้ด้วย เพราะว่าเงินมันใช้เก้าไง แล้วก็ให้มัน refresh ครับ เผื่อจะได้เจ้าสองตัวนี้อาจจะแบบได้ตัวรวมทองมา โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าเกมนี้ มันจะให้เราเล่น Murloc จริงๆเหรอ
ทุกคนเล็งเล่นงานเจ้า
ที่ผมบอกว่าเมอร์ล็อกมัน weak อะเพราะว่า
ระวังตัวนะ
การใส่พิษของมันอะใส่ได้ยากขึ้นมาก ผมก็เลยมองว่ามันด้อยลงไปเยอะไง จริงไหมล่ะ แล้วเจ้านี่ทีมมันก็ดีวายชิลเยอะซะเหลือเกิน ว่าแพ้เลย ถ้าถ้าตัวเมื่อกี้ตีตัวกลางอ่ะมันจะเสมออ่าออเดอร์การตีมันจะทำให้เกิดการเสมอเกิดขึ้น นะเลือดเราออกแล้ว แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ฟึบตัวดีๆโอ้ไม่รวมทองรวมทองไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรหรอกใครๆก็เจออุปสรรคกันทั้งนั้น
ไอ้เจ้านี่เป็นเมอร์ล็อกเลยละ ผมอัพดาวไปแล้วก็ช่างมัน ถือว่าเป็น millhound ที่ดาวไวนะเป็น millhound ดาวไวคนอื่นยังแบบสามสี่ดาวนี่ผมห้าแล้วครับ <laughs> เจ้านี่กดอัพมาเป็นสี่นะแต่ผมมาเป็นห้าแล้วครับเดี๋ยวก็ตาหน้ารวมทองหาหกดาวเออต้องอย่างนี้สิ เป็นไงเนื่องจากว่าตานี้เราไม่ได้เล่นอะไรเลยครับเราเลยมีเวลาเยอะมากนะ <laughs> โอ้ย สบายเฉยๆเลยอยู่ๆก็ชิล แล้วเดี๋ยวจริงอะถ้ารวมทองได้อะเดี๋ยวเราค่อยดูแล้วกันว่าผมจะเล่นอะไรเมอร์ล็อกไม่ใช่ไม่ใช่จุดจบของผมหรอกมันเป็นแค่จุดเริ่มต้น อ่าฉากสุดท้ายของผมอะคงจะไม่ใช่เมอร์ล็อก หรือว่าใช่หว่าก็ไม่แน่ใจอยู่ดีอะถ้าอยากจะให้ใช่ก็ต้องหาแบรนด์ให้ได้จริงไหมล่ะเออแล้วค่อย buff อะไรเงี้ยแต่มันมีคนที่เล่นเมอร์ล็อกหนึ่งคนแน่ๆอยู่แล้วที่จะแย่งเมอร์ล็อกของเราไป มันก็เลยจะยากมากขึ้น อืม ก็ไม่เป็นไรอะ <coughs> แต่ถ้าเจอแบรนด์ตาเนี้ยถ้าเล่นแล้วแบบเจอแบรนด์เจออะไรนู่นนี่นั่นเว้ยก็ไม่เลวนะอาจจะเล่นเมอร์ล็อกก็ได้แต่ถ้าตาตาเนี้ยถ้าผมชนะแบบใสๆอะไรไม่มากพลังชีวิตไม่ลดมากเท่าไหร่ผมอัพดาวเลยตาต่อไปเงินสิบผมอัพเลยอืม แต่ถ้ามันมีตัวให้รวมทองผมจะไม่อัพผมจะรวมทองดีกว่า เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะอัพดาวไปอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นหกดาวตาหน้ามันไม่ได้การันตีเลยครับว่าผมจะได้ตัวหกดาวจริงไหม
แล้วทำต่อไปนะเพื่อน
แต่ถ้าผมรวมทองมันการันตีผมได้หกดาวแน่ๆเออมันก็แบบเออมันก็ trade trade ความคิดกันมันก็ดีกว่า <coughs> ตราบใดก็ตามที่ผมตีเขาแล้วเขาตีผมไม่ตายผมชนะทันทีเลย ด่านเนี้ย แม้แต่ตัวเดียวก็ตาม มันก็เลยเป็นแบบที่เราเห็นนี่ไงล่ะ มิลฮาวเมอร็อก รวมทองไม่ได้
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
ถ้าไม่งั้นก็จะจัดแล้วนะ จัดไป ช่างมัน อย่าไปคิดเยอะเราเจอที่โหล ทำตัวเองให้เป็นหกดาวไปเลย เพื่อความสบายใจในภายหน้า และเนื่องจากว่าทำเหมือนเดิมครับ ผมไม่ได้เล่นอะไรเลย ผมทำแค่อัพดาว เพราะฉะนั้นผมจะว่างอีกแล้ว ว่างมากๆ แล้วก็ว่างจริงๆ <laughs> ว่างจริงๆ ไม่มีอะไรเลย ก็ไม่เป็นไร ชิวๆไป มีใครแอบเข้ามาดูนี่ อ๋อ คุณนิวมาโก้นะครับ คุณนิวมาโก้เขาจะบอกอยู่เสมอนะครับ เมื่อไรก็ตามที่เขามาดูผมเนี่ย spectate ผมเนี่ย ผมมักจะได้ที่หนึ่งแบบบ่อย ก็เดี๋ยวมาดูว่าครั้งนี้จะเป็นอีกหรือเปล่าอะนะ อืม เราหกดาว คนอื่นเขายังแบบสี่ดาวกันอยู่ <laughs> speed จริงๆ โอ้ย speed การอัพของเรานี่มันสูงดีจริงๆเลย อืม จริงอะแหละ คือถ้ามันรีมา มัน มันไม่ได้ตัวทอง เอ้ย มันไม่ได้หกดาวอยู่ ค่อนข้างจะไม่ได้อยู่แล้วด้วยอะ อย่างที่บอกว่ามันไม่มีอะไรการันตีครับว่าการรีบอัพหกดาวแล้วเราจะได้เปรียบกว่าเขาอะไรเงี้ย มันไม่ได้การันตีขนาดนั้นอะ เรารวมทองเพื่อให้ได้หกดาวมาเลย อันนั้นอะการันตีเจอหกดาวแน่ๆอันนั้นนะคุ้ม
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ไม่งั้นก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่ มันจะคุ้มในระยะยาวครับ เราได้ซัดก่อน บัฟ เขาซัดเมอร์หลอกเรา เราซัดกลับ ตายพอดีอย่างนี้ สบายเลย อืม แต่ดาวเราน้อย แต่ดาวต้นเราหนักครับ ดาวต้นเราหก แต่อย่างอื่นอะเบา ตัวในบอร์ดเราเนี่ย มีแค่ตัวหน้าสุดอะที่แบบว่า เรียกว่าเป็น damage ได้อะ
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริง
เนี่ย แล้วเราก็ได้รวมทองได้ แต่เราก็จะดูนะว่าจะเป็นยังไง ดูสิ ไอ้ยา ถ้าอยากจะเล่นเมอร์ล็อกก็มีแล้วนะ เฮ้ยคิดหนักเลยเนี่ย ถ้าเจออย่างเงี้ย จินนี่ก็ดี คุณเกี่ยวหัวก็ดี เพราะอย่างที่บอกครับ เมอร์ล็อกมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของผม แต่มันไม่ใช่จุดสุดท้ายของเรา อื ผมกลัวว่าถ้าหยิบไอ้โจรสลัดมาผมไม่มีเวลาพอที่จะเล่นในมือถือแน่ๆ ผมเคยเข็ดกับเรื่องนี้มาแล้วผมไม่เอา
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
เจ้านี่ บวกหนึ่งหนึ่งเมื่อวิญญาณท่านได้รับค่าพลัง มันมาอีกแล้วอะมันบอกว่าหยิบฉันสิ คือผมรู้ว่ามันเก่งขนาดไหนอะแต่ผมทำไม่ได้ไง เศร้า
ไม่ใช่ที่สำหรับมนุษย์
เราก็ต้องเล่นตัวดาวสูงสุดลงไปเนาะเดี๋ยวตาหน้าเรารวมทองมันก็ จะมี stat เพิ่มขึ้น ตาหน้าเรารวมทองเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวเองเป็นวิญญาณธาตุแล้ว แล้วเรามีเจ้านี่ด้วย
กำลังไปได้สวยเลยนะ
ให้วิญญาณธาตุเราได้ buff ด้วย อาจจะอาจจะหยิบชาวก้ามาใช้ก่อน เดี๋ยวลองดูว่าเป็นไงหรือเราได้เปรียบไงแหละเพราะผมได้เปรียบผมเลยเล่นแบบนี้ได้ครับไม่งั้นผมไม่กล้าหรอกครับผมไม่กล้าที่จะทำเลย เสี่ยงมาก เฮ้ยมันมีเจ้านี่มันมีเจ้านี่มันจะทำ damage ครับ นั่นไง ถ้ารีบฆ่าได้ไวจะดีมากเลยนะ แต่นี่คือแบบมันใช้ความสามารถได้คุ้มค่าสุดๆเลย ปิ้ว ต้องฆ่าเจ้านี้ก่อนอะเหมือนจะฆ่าไม่ได้ด้วยโดนยิงปิ้วเจ็บหนักครับ ลิ้นแล็กโอ้ไม่ใช่ลิ้นนั่นแล็ก อุ้ยอุ้ยดีเหมือนกันนะเนี่ย หลังจากที่เล่นวิญญาณธาตุ refresh ครั้งต่อไปใช้เงินศูนย์ทองเออเหมาะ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  เหมาะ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 มาก เริ่มมารวมทองก่อนต้องต้องเวลาต้องไวหน่อย
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
มีเวลาน้อยครับ Yes
กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
ขาย ขาย หยิบ หยิบ refresh โอ้โหเลโดแรกอีกตัว เมื่อกี้ misplay นิดหน่อยด้วยนะ
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
เว้ย
เจ้าทำฮีโร่ได้นะ
จะเอาจริงดิ เฮ้ย เล่นในนี่ เล่น อ่า เวลา เวลาจริงๆอ่ะพูดแล้วเราเจ็บหนักแน่เลยตาเนี้ย อย่าตายนะ ทีมเรา ไม่ อะไรอ่ะ กูเจ็บหนักด้วยอ่ะ กูตอนนี้เจ็บหนักครับทุกคน เขากี่ดาว เขาห้า ห้าสิบ สี่ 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 สอง โอ้โห ลงไม่ทันแค่ตัวเดียวเองอ่ะ แค่นั้นจริงๆอ่ะ เศร้ามาก เศร้ามากจริงๆ คือชนะได้แน่ๆอะแต่มันกลายมาเป็นอย่างนี้ไงทุกคน ไม่น่าเล่นในมือถือเลย คลิปหน้าจะไปเล่นในคอม คลิปนี้ต้องดำลงอ่ะ ต้องเอาลงอ่ะ เพราะว่าจะเห็นความแบบ วัดอะไรแค่นี้นิดเดียวเองอ่ะ ขอแค่มีเวลา ผมสบายแล้ว เออ เศร้าครับผม เศร้ามากจริงๆ แต่ก็ทุกอย่างมันมีเหตุและผลในตัวมันเอง ผมก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้จริงๆแหละ ทุกคนครับ ถ้าจะเล่น Battlegrounds นะครับ แบบชิลๆนะครับ อย่าเล่นในมือถือนะครับ ไม่งั้นคุณจะเจอความรู้สึกแบบนี้ สักสิบเกมคุณจะต้องเจอสักเกมสองเกมอะแล้วมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบ อืม เกมนี้ตายตัวดีๆเยอะนะ ทั้งแบบฮอกก้ามาอย่างเงี้ย แต่ผมเล่นไม่ได้ไง ผมรู้ว่าถ้าผมยิ่งเล่นฮอกก้านะ มันไม่มีทางที่จะไวพอในมือถือครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเน็ต มันขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มครับ เน็ตดียังไงก็ตาม มันก็ไม่สามารถที่จะพลิ้วได้เหมือนคุณเล่นในคอม ผมการันตีให้ในจุดนี้เลย แล้วคุณจะรู้สึกเซ็งเหมือนกับผมที่เป็นในตอนนี้ครับ คือขอแค่เล่นตัวลงไปได้ ขอแค่ผมไม่ตายในตาเนี้ย ตาต่อไปอ่ะ ผมจะพัฒนาตัวเองได้แบบ ขั้นสุดแน่ๆ เออกลับกลายเป็นว่าต้องมาเจอความรู้สึกแบบ what อย่างนี้จริงๆเลยทีเดียวเชียว ก็ขอให้ทุกคนไม่ต้องมาเจอแบบที่ผมเจอนะครับ ถ้าใครเคยเจอก็ลองคอมเมนต์บอกไว้หน่อยแล้วกัน แชร์ความรู้สึกครับ ผมเชื่อเลยมันเป็นความรู้สึกที่ ที่แย่มากอะที่แย่มากจริงๆ ก็เอาละไปละพอละประมาณนี้ หวังว่าทุกคนจะไม่เจอแบบที่ผมเจอมาแล้วกันนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับ เฮ้ยถ้าชอบคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นะครับ ส่วนผมpunzahoneyคงจะต้อง ขอขอบพระคุณทุกคนในการรับชมนะ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับผม